สรุปสารจากผู้พัฒนาอัปเดตวันที่ 8 มกราฮีโร่ใหม่ Buns and Bunsel แจกฟรีตัวละครไปเจียว เนื้อเรื่อง Dark Knight กรอบครบรอบ 0.5 ปี buff แหวนอำนาจ ปรับ balance ฮีโร่กิจกรรมในวันปีใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth เจ๊น้ำการค้าบริการเติมเงินเกมมือถือ บริการดีปลอดภัยราคาถูก มีเกมให้เลือกเติมมากมาย Seven Knights Re:Birth ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Prism แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ แพ็ค ruby และแพ็ครายเดือน บัตรรายเดือนก็เติมได้แบบถูกสุดๆ ติดต่อเติมเกมหรือสอบถาม inbox ได้ที่เพจเจ๊น้ำการค้า หรือจะ add ไลน์เติมเกมมือถือต้องเจ๊น้ำการค้า ไปจัดไปโดนกันได้นะครับ สรุปการอัปเดตเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือวันที่ 8 มกราเขาจะเพิ่มอัศวินคนใหม่ฝาแฝด Buns and Bunsel สายโจมตีกายภาพตัวเด่นของยุคใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้เตรียม ruby และเล่นทีมกายอยู่นะครับ รีบเตรียมให้พร้อมวันที่ 8 เนี้ยเรามาเปิดหาตัวละครกัน ในเรื่อง skill ยังไม่ออกนะครับในวันที่อัดคลิป และฮีโร่หน้าใหม่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือไปเจียว เขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ หน้าตาตัวละครฮีโร่จะเป็นแบบนี้ ซึ่งสำหรับฮีโร่ไปเจียวเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญ ในเนื้อเรื่องหลักออกแบบมาให้ฮีโร่มีประสิทธิภาพ ใน dungeon พัฒนาตัวละครที่เพิ่งได้รับการอัปเดตมา แต่พื้นฐานเนี่ย dungeon พัฒนาก็น่าจะผ่านกันได้อยู่แล้วนะครับ ต่อให้มีตัวละครไม่ได้เยอะ แต่เขาบอกว่าสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ผ่านด่านที่ 15 ฮีโร่ตัวละครนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก โดยเราก็จะสามารถได้รับไปเจียว จากกิจกรรมเหมือนไลอันก่อนหน้านี้ และจะถูกเพิ่มอยู่ในรายชื่อฮีโร่ที่ต้องสุ่มในกาชาอีก 2 สัปดาห์ หลังจากการอัปเดต ซึ่งเราสามารถทำกิจกรรมได้รับตัวละครอยู่แล้ว ถ้าแบบไลอันเนี่ยก็จะมีแจก 2 ตัวด้วยกันนะครับ แต่นี้ไม่แน่ใจว่าจะแจก 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่ง แต่มีบทบาทแบบมากๆเลยทีเดียว ของดีของฟรีนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่ที่จะเข้ามาในกลุ่ม Dark Knight และของรางวัล โดยส่วนมากแล้วเราก็ลง 473 รอบนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องก็ลองไปดูเอาแล้วกัน ของรางวัลก็จะมีพวกใบเปิดสุ่มตัวละคร มีหินอัปเกรด skill ก็จะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วง part A และช่วงที่2เนี่ยจะเปิดล็อกหลังจากที่ผ่านไป 1 สัปดาห์ด้วยกัน เขาบอกว่าจะเน้นไปที่เรื่องราวของเหล่าอัศวินรัตติกาล ตึงตึงตึง บอสน่องไข่ฮะน่องไก่หรือเปล่า นี่เมลคี เอาไปกิน จูดมา ลง skill เข้าไป ตุ้ม ใส่ผมสักที ให้มันได้อย่างนี้สิอะไรจะขนาดนั้น สืบ ฮะ เกินไปแล้ว หัวหน้ากลุ่ม Dark Knight นะครับ เขาบอกพี่ลีพี่ไลอะไรอยู่ เอาไปกินสักทีหนึ่ง ต่อมาจะเป็นในส่วนของคู่มือภาพบุคคลและกรอบสำหรับเวอร์ชั่นครบรอบ 0.5 ปี ตามที่ผู้พัฒนาได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีกรอบหน้าตาของเหล่าตัวละครนะครับที่เราสามารถซื้อได้ในราคา 1,500 รูบี้เท่านั้น ซื้อได้แบบถูกมากๆ ถ้าใครเป็นสายเก็บพวกโปรไฟล์อีโมจิกรอบรูปอะไรพวกนี้ก็ไปจัดไปโดนกันได้นะครับ มีขายเยอะเลยนะ แล้วก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์หลักที่สำคัญนะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนั่นก็คือแหวนอำนาจได้ถูกทำการ buff เป็นที่เรียบร้อย จากใครที่รออยู่และเกลือได้แหวนอำนาจมาเยอะ ผมก็มี 1 วงเหมือนกันนะแหวน 6 ดาว เขาบอกว่าแหวนแห่งพลังมีจุดแข็งที่โดดเด่นคือการสำรอง skill จะไม่ถูกยกเลิกแม้หลังจากการโจมตีที่ร้ายแรง และให้โล่ป้องกันที่ทรงพลัง แต่เนื่องจากข้อจำกัดที่ค่าโล่จะหายไปหลังจาก 2 turn เท่านั้น เขาพบว่าโล่ป้องกันไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นเขาจึงวางแผนให้โล่เนี่ยสามารถเพิ่มจำนวน turn ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มากขนาดไหนดูเลย ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยจาก 2 turn ก็จะเป็น 3 turn โหดเลยไหมโหดเลยไหมยัง และถ้าเป็นแหวน 6 ดาวนะครับ นี่จาก 2 ก็จะเป็น 4 turn โล่อยู่ถึง 4 turn น่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ แม้ว่าผลของเกราะป้องกันแห่งแหวนจะเป็นผลถาวรที่ไม่สามารถลบออกได้ ด้วยการลบสถานะก็ตาม ดังนั้นเขาจึงทำการปรับปรุงลักษณะให้แสดงได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เฮสิครับแบบนี้ถ้าใครมีแหวนอำนาจอยู่จาก 2 เป็น 4 turn ถ้า 6 ดาวนะ แล้วป้องกันเนี่ย 150% คิดสภาพ ดีมากกว่าเดิมเยอะมากๆ ถ้าใครมีแหวนนี้อยู่นะครับ 4 turn อ่ะ 4 turn จะ PVP ก็ดี arena ก็ได้หมดครอบคลุมทุกกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะครับ ใครยังลังเลที่จะผสมอยู่หรือมีอยู่แล้วนะครับ ก็ไปจัดตีบวกเปิด off ไว้ได้เลย แต่เขาบอกว่าการตัดสินใจการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยนั้น ดีกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในคราวเดียว และจะดำเนินการปรับปรุงต่อไปโดยอ้างอิงจากข้อเสนอแนะของผู้ใช้นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องประดับระดับตำนานแต่ละชิ้นมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากขึ้น ในอนาคตแหวนอื่นๆ ก็อาจจะโดนปรับก็ได้ หัวข้อที่ 5 นะครับจำนวนภารกิจซ้ำในคอนเทนต์ raid เพิ่มขึ้น ก็คือเราจะ drop เพิ่มพวกน้ำยาแห่งความโกลาหลน้ำยาแห่งการลืมเลือนได้ดีมากยิ่งขึ้น โอกาสการได้ก็จะมากขึ้นนะครับ ถ้าใครช่วงนี้อยากจะฟาร์ม raid ก็ฟาร์มแค่เฉพาะรายเดือนก็พอ รอไปโถมในช่วงการอัปเดตวันที่ 8 โอกาสการได้รับน้ำยาก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำยาของแต่ละคนเนี่ยใช้ไม่เพียงพอเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ และของรางวัลที่ได้มันค่อนข้างน้อยลง100 รอบอาจจะได้ 1 ขวด หรืออาจจะได้มากกว่านั้นแต่มันไม่ค่อยตอบโจทย์ผู้เล่นเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยทำการปรับปรุงเพิ่มการได้รับ นอกจากนี้รางวัลที่เคยได้รับตั๋วสุ่มฮีโร่ทั่วไป ได้ถูกอัปเกรดเป็นตั๋วฮีโร่ขั้นสูงแล้วนะครับจากเดิมที่เราจะได้อัศวินระดับทั่วไป 2 ดาวจากตรงนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้เป็นตั๋วอัศวินระดับ 3 ดาวมาแทน เพื่อให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้เล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือให้คุ้มค่าต่อการดำเนินการดี ไม่รู้แจกทำไมนะครับ 2 ดาว 3 ดาวก็สิ้นเรื่องแล้ว หัวข้อที่ 6 คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับสมดุลฮีโร่ซึ่งก็จะมีปรับอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ จะมีน็อกมีบาเลสตานี่ และมีลุกยืนไม่ใช่ 3 ตัวนี้ก็จะถูกปรับ balance skill ให้สามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยในการปรับสมดุลครั้งนี้ เขาจะเริ่มที่ฮีโร่น็อกเป็นอันดับแรกตัวนี้เลยครับ โดยน็อกเนี่ยก็จะได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ Effect Days ซึ่งสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเขาจะแจ้งทางการประกาศอีกทีหนึ่งฉบับเต็ม ส่วนอีก 2 ตัวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะปรับตอนไหน แต่มีแววได้ปรับเผื่อใครแบบว่าทำ C6 ไว้แล้ว ก็สามารถดองรอไว้ก่อนได้ ก็จะได้ไม่ต้องไปทำอร่อยเผื่อเก่งขึ้นมาก็จะได้ใช้นะครับ ฉะนั้นมีตัวไว้ก่อนจะดีกว่านะ หัวข้อที่ 7 นะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมขอบคุณเนื่องในวันปีใหม่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ขอแสดงความขอบคุณต่อผู้ใช้งาน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ภารกิจฮีโร่นะครับไปเจียวนี่แหละ ที่กำลังจัดเตรียมเพื่อมอบของรางวัลมากมายในช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้า และยุคสมบัติอันยิ่งใหญ่ โดยในกิจกรรมนะครับช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเราจะได้รับเครื่องประดับระดับตำนาน 4 ดาว และยังมีตั๋วเลือกตำนานแบบพิเศษ II รวมถึง Buns and Bunsel และอื่นๆอีกมากมาย Buns and Bunsel เนี่ยเราสามารถทำการเลือกได้ด้วย ถ้าจากที่เขาเขียนในกิจกรรมตรงนี้นะครับเนี่ยตัวเลือกฮีโร่ระดับตำนานพิเศษ รวมถึง Buns and Bunsel เราก็สามารถได้รับจากตรงนี้ จะมีรางวัลพิเศษแจกให้ ดังนั้นโปรดเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลทั้งหมด และยังมีของรางวัลมากมายนะครับรอเพื่อนๆอยู่ อย่างเช่นไข่สัตว์เลี้ยงระดับตำนาน น้ำยาแห่งการลืมเลือน น้ำยาโกลหน ส่วนประกาศการอัปเดตวันที่ 22 มกรานะครับก็จะมีการตั้งค่าล่วงหน้าสำหรับการขายอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะขายอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ได้เลยว่าเราเนี่ยไม่ต้องการอุปกรณ์อะไร เพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำอะไรเนี่ยได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับและยังมีการปรับปรุงรางวัลในภารกิจ Descent Expedition และการเพิ่มโหมด Booster เขาบอกว่าจะมีการนำฟังก์ชันการกวาดล้างมาใช้ ในการทำสงครามปิดล้อม และช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการเล่นซ้ำๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น และยังมีการเพิ่มของรางวัล การแข่งจัดอันดับเขายังวางแผนที่จะเพิ่มของรางวัลที่จะมอบให้ในแต่ละอันดับ และรางวัลอันดับโดยรวมอีกด้วยถือว่าดีเลยนะครับหัวข้อที่ 3 ของวันที่ 22 นะครับก็จะมีการปรับปรุงเพื่ออำนวยความสะดวกอื่นๆ กระดานสถานะกิลแสดงสถานะสงครามที่หน้าล็อบบี้ดู deck ความเร็วศัตรูใน guild war ได้นะครับปลดล็อกอุปกรณ์แบบกลุ่มแชทลบข้อความจากการสแปมอะไรพวกนี้ก็จะมีปรับเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับลบแชทได้แชทที่ไม่ต้องการวันที่ 22 ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ในส่วนของตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันที่ 22 ก็น่าจะมีตัวละครใหม่ด้วย แล้วก็เพิ่มหัวข้ออื่นๆและยังมีของรางวัลจากการกดติดตามนะครับเราจะได้รับใบเรียกสัตว์เลี้ยง 10 ใบ ประกายไฟภายใน อันนี้แปลมาจากเกาหลีนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ในจดหมาย ฉะนั้นเราสามารถไปเช็คกล่องจดหมายเพื่อรับของรางวัลกันได้นะ นี่ก็คือหลักๆที่ประกาศการอัปเดตนะครับ โดยรวมแล้วก็คือจะมีกิจกรรมใหม่ที่เราสามารถได้รับฮีโร่เลือกได้นะครับ รวมถึงตัวละครใหม่ด้วย Buns and Bunsel แล้วก็มีของรางวัลแจกอื่นๆ ปรับ balance อัศวินนะครับบาริสต้าลุกแล้วก็น็อกแต่น็อกเนี่ยจะเริ่มเป็นตัวแรกก่อน ปรับ buff แหวนอำนาจ เพิ่มระยะเวลาของ turn จาก 2 เป็น 4 turn สำหรับแหวน 6 ดาว เพิ่มกรอบจากร้านค้าที่เราสามารถใช้ 1,500 ruby ในการซื้อได้ เพิ่มเนื้อเรื่องใหม่ของกลุ่ม Dark Knight แล้วก็จะมีกิจกรรมของไปเจียวนะครับที่เราจะได้รับตัวละครเหมือนไลอันอะไรแบบนั้นเลย ฉะนั้นก็นี่ก็คือสรุปการอัปเดตนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ของดี